เชือกแกจะไปที่ขาอีกแล้วครับ โอ้ยังไงครับคู่นี้นานเหลือเกินครับสูสีกัน ถ้าเชือก โอ้โห ปล่อยนะครับกรรมการปล่อยครับไม่ต้องสนใจครับเชือกไปยังไงก็ แล้วแต่นะครับ ยังไงครับภูเขาแรงดีครับแต่ไปไม่ได้แล้วตอนนี้ เอ้าไปไม่ได้ครับแรงดีครับแต่ว่าเชือกมัน ผ้าเนี่ยมันหลุดมาที่เท้าครับ น้ำเงินน้ำเงินยังไง โอ้โหขาวแกนี่จะไปก็ไม่ไปครับล้างอยู่นะครับ ถ้าเชือกหลุดถือว่าแพ้เลยนะครับฝั่งนี้ถือว่าแพ้เลยครับ เอาให้กำลังใจหน่อยครับเอาให้กำลังใจหน่อยเอาเชียร์ใครชอบไปครับเอา ส่งเสียงหน่อยเอา โอ้โห ขาวที่แดงน้ำมานานนะครับฝั่งขาวครับแต่ก็ไม่ไปไหนทีครับ น้ำเงินก็ไม่ยอมครับเขียวแค่ค้างเขาอย่างนั้นนะครับ ไม่มีใครแบบว่าพุ่งเลยครับ น้ำเงินที่พยายามเต็มที่นะครับแต่มันไม่ได้ครับ ขาว ขาวก็ได้เปรียบเลยครับได้แล้วขาวเอาลอยอย่างเดียว โอ้โหวันเชียร์ขาวน้ำเงินแต่ก็ไม่ยอมครับ อ้าว เชือกจะหลุดแล้วครับขาวเชือกหลุดที่แพ้เอาขาวไม่ไหวเลยครับตอนนี้มาดูครับเขียวกับน้ำเงินเขียวกับน้ำเงินยังไงเขียวนี่ได้ครับเขียว เอาเชียร์เชียร์ครับไปเชียร์เลย เอาขาวไหวแล้วขาวเชือกจะหลุดนะครับ เอาน้ำเงิน น้ำเงินบอกไม่ไหวนะ เขียวยังไงเขียวว่าไงตอนนี้เขียวดูดีอยู่ครับเขียว โอ้ฝั่งนั้นมันลื่นครับฝั่งที่สีเขียวน้ำเงินแพ้พยายามครับเอาน้ำเงินโอ้น้ำเงินเอาไหวครับเขียวฝั่งนี้เขียวมาถึงนี้จนครับใช่แล้วครับเขียว เขียวสู้มาเขียว เอาให้กำลังใจครับเอาเขียวหน่อยแล้ว โอ้ขาวแกไม่ไหวแล้วขาวเอาเขียวเขียวเขียว ไปแล้ว โอ้โหประมาณ
ได้จับได้แล้ว
นานมากครับ
จับขอบเลย
บอกว่าคู่นี้ดูดีเยอะครับ ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้ ขาวถือว่าเหมือนจะมีปัญหาครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันโอ้โหพอเชียร์เขียวปุ๊บเหมือนรู้แล้วแกไม่ยอมครับเลย ผมว่าพรุ่งนี้เช้าไม่จบครับมันจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเลยครับ โอ้ขาวแพ้โอ้ตอนนี้ ไม่ไหวนะครับ แย่ลงครับพ่อแม่พี่น้องครับสนใจที่แวะมาดูก่อนได้ครับ หรืออยากจะลองเล่นก็ไม่มีว่านะครับลองเล่นได้ครับลองต่อคิวได้เลยเด็กๆก็ต้องดูครับสนใจเล่นได้นะครับผู้ใหญ่วันนี้จะเล่นก็ได้นะครับ เล่นได้ทุกวัยเอากำลัง ขอเชื่อมโดยโอ้นี่เป็นรอบที่3นะครับ ยังไม่จบนะทีครับ
หน้าแรงมาก
โอ้